ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงฟาร์มแกะแล้วครับ
ลุงไม่ได้ฟัง
เดี๋ยวเราจะนั่งรอ
ต้าเอาบัตร
อาต้า
อ่าวิ่งหนีล้มเลย
เด็ก
อืม กลิ่นไม่ใช่เรื่องตลก หอมมากเลยนะ นี่แล้วเป็ดที่ต้าจะเลี้ยงแบบนี้ป่ะ
ใช่
มันร้อน
ไหนก่อน ไปดู
ห้าค่ะ
นี่จะไปดูอะไรครับรัชชาโน
โชว์หมา
ทางไหนอ่ะทางนี้เหรอทางนู้น
เพราะเขาเริ่มแล้ว
เพิ่งจะเริ่ม มายัง
มาแล้วค่ะน้องโชว์ของเรานี่หล่อแล้วเอาการ คือแย่งชิงตำแหน่งจาก โอ้โห มาเป็นฝูงกันเดียวเดียว มัน
ตาตก
เจ้าตัวนี้เป็นสุนัขต้นแก่สายพันธุ์สตรองไฮเพศผู้ทั้งคู่อายุสี่ขวบ scenery ของเราเป็นเจ้าแรกของประเทศ รู้นะคะและตอนนี้ของเรานะคะได้เดินมาครึ่งทางแล้วค่ะมองตลอดเวลาว่าระยะห่างจากความสูงกับที่ตัวเองอยู่นั้น แข่งผู้เข้าแข่งขันของเราฟังนะใครชนะรอบนี้เป็นจ่าฝูงไปเลยนะ เฮ้ยโอเคโอเครันยาวรันยาวบันไดขั้นที่สามระวังหงายท้องเกาะไว้แน่นๆเล็บจิกไว้ขั้นที่สี่และขั้นที่ห้าแล้วตามด้วยขั้นที่หกและถึงเป้าหมายไปที่เรียบร้อยเรียบร้อยไปดีคนเดียวขอบคุณเขาเลยค่ะ
ได้ไหม อาทัตธรรมดา
เนาะเดี๋ยวเราจะปิดโซนที่เข้าลงโชว์เพื่อ
บอลลุงเด็ก
สถานที่ให้ทุกท่านได้นั่งชมการแสดงโชว์
อืม เออชอบไปเรียกบางทีพ่อก็แอบไปเรียกมันขึ้นมามันจะขึ้น
อ่ะตอนนี้ทีมงานต้องลาแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ลูบหัวเลย อ่ะลุงว่าง
ฮะ
ลุงไก่ว่างลุงเปิดไว้อยู่ไม่ต้องปิด หายหน่อย
ไข่อะ
แต่ก็ไม่ได้
กดปิดเลย
แอนไมเดี๋ยวขยับให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆถ่ายแล้วเดี๋ยวเราถ่ายกับตัวแก
ประธานแพนด้า เออหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบเออมาแล้วท่านประธานของเรานะครับแหมหุ่นท่านประธานเนี่ยใหญ่กว่าถังของเราซะด้วยอีกนะเอามาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอ่ามาถึงแล้วเปิดไปฮึบฮึบสวัสดีครับ สำหรับน้องแกะตัวนี้เป็นแกะ มาแล้วครับเป็นครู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 มาแล้วครับสวัสดีครับครูบิว
สวัสดีค่ะครูโบ
ครูบิวครูผู้ฝึกสอนนักเรียนแกะของเรานะครับมาพร้อมกับลุลาสาวน้อยนอนน้อยแต่นอนนะ ตาดำไปนิดนึงนะวันนี้ เดี๋ยวครูบิวจะอธิบายโจทย์เลขให้ลุลาเข้าใจนะครับเมื่อลุลาเข้าใจแล้วจะให้ครูบิวมาคาบคำตอบที่วางเรียงกันอยู่ด้านหลังนะครับแต่แต่แต่ตัวเลขมันจะเรียงครับครูบิว น้องครับไม่เรียงตัวหน่อยนะครับ ทดสอบสายตาน้องครับครูบิว ทุกรอบเลยนะเอามา
ห้าสิบห้าสิบ
เออแหมคุยกันง่ายๆอย่างนี้ สิบห้าบวกสามสิบแปดเท่ากับห้าสิบสามจุดต้องนะครับ เฮ้ย ไอเราก็โดดเก่งซะด้วย ทีนี้เป็นเจ้าไปเข้าไปอะไรมันจะเกิดขึ้น ไล่เป็นโกโก้ครันแน่ๆแน่จริงโดดข้ามมา เออเจ๊กันแน่จริงโดดไป ไงไม่โดดยังไงน่ะ
กระโดดแล้วไงครูโบ
มันไม่ใช่อะโดดแบบตอนแรกอะโดดแบบชุบๆเนี่ยไปชุบๆตรงนู้นน่ะ
โดดให้ดูหน่อย
โดดไม่ได้แล้วขนไหม้หมดนะครับยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ครูบิว ยังไงไม่กล้าโดดใช่ไหมกลัวใช่ไหมบอกมาตรงๆไปเลย
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวก็ไม่เห็นกระโดดนะครับ
อยากได้กำลังใจค่ะ
ฮะ
อยากได้กำลังใจ
ไม่ไม่ก็แล้วครับเสียงปรบมือดังๆเลยเจ๊ มาเอ๊ะกันหนึ่งสอง โอ้ย
พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อกดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกหน้านี้ค่ะ สามจุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ หนึ่ง ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ สอง อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ สาม เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด สี่ ใบและหวีรอง สิบสาม ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง
ไม่เป็นการทรมานแกะทุกตัวค่ะและมีเส้นตรงบั้นท้ายเมื่อนั่งอยู่เส้นจะรู้สึกสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทันที แบตเตอรี่ที่ใช้ตัดก็เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ตัดขนแกะโดยเฉพาะใบมีดคมมากคมเหมือนใบมีดโกนที่คุณผู้ชายใช้โกนหนวดเลย มีใบมีดมากถึงสี่เล่มหวีรองสิบสามซี่ คนตัดถ้าไม่มีความชำนาญกดดึงหนังแกะไม่ตึงทำให้เกิดบาดแผลแน่นอนครูไก่ของเราได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยนะคะ ที่ตัดขนแกะได้แบบนี้ ที่ได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทยได้ เพราะว่ามีคุณครูผู้ชำนาญการบินตรงจากนิวซีแลนด์มาถ่ายทอดให้ท่วงท่าเหล่านี้เราไม่ได้เป็นคนคิด
เดี๋ยวมันกัดเอา
ต้า
อืมเดี๋ยวมันตกใจไม่เอาเดี๋ยวมันตกใจไปอย่างนี้ดีกว่า
ไหลลงมา
นุ่มมาก ขนในตัวนุ่มมาก
โอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ
ผ้าห่ม กดจุดแล้วนะ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
จุดแล้วนะ ตัวนี้ไงที่ตาน่ารัก
มันน่าจะร้อนมาก ได้กลิ่นในนี่เลยต้าสเต็กแกะ กลิ่นมัน น่ารัก
ชอตเอเล่โบกี้ที่หนึ่งค่ะ
หมูตื่นแล้วต้า
โบกี้ที่สองนี่คือแกะดำหรือว่าแกะสายพันธุ์แบล็กรอนนี่ถือว่าเป็นแกะสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์แบล็กรอนนี่โบกี้ที่สองค่ะ
หลงทางอีกแล้ว รู้ตัว
อิ่มแล้วมั้ง
เต็มพื้นเลยต้า
ตามมาล่องตรงกระไดก่อนสิอยู่ตรงหัวกระไดก่อน อย่างนี้เอ้ยมันไอ้มันเลี้ยวมาเลี้ยวมาหาต้า เออมันเลี้ยวมา อุ๊ เอาขึ้นมา
เดี๋ยวให้ขึ้นขึ้นไปแล้ว
เร็ว พอพอมันขึ้นมา
ถ่ายหน่อย ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่หันมา ถ้าถอนมา บอกว่าไม่ใช่ไม่บอกว่าเป็นขนนี่ก็ไม่รู้นะเหมือนเป็นผ้า เหมือนเป็นอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะไหมพรมอ่ะ เหมือนเป็นไหมพรม
มันร้อนเนี่ยดูแล้วเนี่ย เนี่ยเอานิ้วจิ้มเข้าไปในขนนะอย่างร้อนเลย
เป็นไหมพรม
เหนื่อยยัง แกะเหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
แกะสลบกันหมดแล้ว
แกะเหนื่อยหมดแล้ว
ทับเขานะ ชนเลย
ชนต้าแล้วแกะชน
ข้าวของ
นวดอยากนวดอ่ะ
เก็บคอเพื่อน
<laughs> เอาล่างก็พอแล้วต้า เบาๆดู
โอ้โห ซ้อมก่อนไม่ได้เหรอซ้อมได้กี่ทีอ่ะ อ๋อ
เล็ง
เอ้ย
เล็งก่อนเล็งก่อน
เออ
ได้เข้าอีกทีเล็งเล็งเล็ง
อ่ะสุดท้ายนี่ไม่เล็งเลย
เล็งก่อน แรง มาหมุนเองเหรอ
มาให้พ่อหมุน
ต้าหมุนคน